นี่มัน น้ำลาย What the fuck เย้ เอาล่ะ คนร้ายคือใคร เดี๋ยวชินยามมันต้องโผล่แน่ๆคอยดูว่าชินยามอยู่ไอ้บ้าแกต้องเป็นคนร้ายคดีนี้แน่ๆเอาล่ะก็ตั้งใจว่าจะคุยกับทุกคน หลังจากนี้นะ เอ้าโอดาคุงยังไม่ไปขอโทษอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดว่ามันไม่ดีต่อเลสอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ถ้าเกิดข้อสงสัยของเราไม่กระจ่างไปแล้วก็ ดูเหมือนจะไม่ยอมฟัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก็ถึงทุกคนจะบอกว่าฉันเป็นคนร้ายก็เถอะนะ แต่ว่านอกจากฉันเอง ก็มีคนที่เข้าไปใน ห้องแต่งตัวด้วยไม่ใช่หรือไงเอ๊ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นเรื่องจริงหรอก็ ไปตำหนิคุณนาโฮดะอย่างเดียวก็คงไม่ดีนะคะคิซุโกะจังไม่น่าไปสารภาพรักยินยาเลย เอ๊ะ คนที่เข้าไปในห้องแต่งตัวนอกจากอาโฮดะนี่มีใครน่ะ สัตว์ประหลาดศัตรู ยาม พวกพ้องของเลส เอ๊ะ ยามเหรอ แต่ก่อนนั้นยามไม่อยู่ พวกพ้องของเลส อะ พวกพ้องของเลสน่ะฮะว่าไงนะ บางทีคนร้ายคงเป็นอีกาบลูนะ เดี๋ยวก็ปกติชอบเอาบทเด่นๆไปจากเลสด้วยสิ ก็มันต้องแกล้งทำเพื่อแกล้งเลสแน่ๆเลย แต่นั้นเป็นไปไม่ได้หรอกนะเอ๊ะ ก็ มันเปิดเผยไว้ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์แล้วนะว่าทั้งสองคนที่จริงแล้วเป็นพี่น้องกันเอ๊ะเดี๋ยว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 เอ๊ะนี่มัน ช่วยอย่ามา spoil กันแถวนี้ได้ไหม จู่ๆก็ทำเอาหมดอารมณ์เลยอ่ะ สี่อันว้าทำเอาความคึกคักของทุกคนหายไปหมดแล้ว คือนอกจากคุณอาโฮดาแล้วคนที่เข้าไปในห้องแต่งตัวได้ถ้าเกิดมีนั่นอยู่จริงอ๋อไปตำหนิคุณอาโฮดาคงไม่ดีแล้วใครอ่ะ สัตว์ประหลาดยามเข้าไปได้ใช่แล้วยามเข้าไปได้แต่ก่อนอันนี้ไม่เห็นนี่ คนที่เข้าไปในห้องแต่งตัวได้ก็มียามไงล่ะ เออใช่เพราะนั้นมีลายเซ็นของชินยะโถ่เอ้ยไม่ได้เลยโถ่เอ้ยตอบผิดเสียฟรีแบบนึงเลย อย่างนี้นี่เอง แต่ว่า ไม่มีใครเห็นยามเลยไม่ใช่เหรอ ได้สินะทุกคนน่ะไม่มีใครเห็นยามเลย แต่ว่ามีหลักฐานว่ามียามอยู่ เพราะว่ามีใบเข้าใช่ไหม ใช่นี่ไง นี่คือตารางเข้างานของยาม เอ๊ะ เท่าที่ดูเจ้านี่แล้ว อ๋อยามที่รับผิดชอบห้องแต่งตัวมาสินะคะ โอ้นี่มันไปได้สวยเลยสินะ หมายความว่าคนร้ายคือยามกันสินะ ก็ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็ต้องหาดูว่ายามเป็นใครอย่างนั้นสิอ๋อจริงด้วยถ้าเกิดไม่พาตัวคนร้ายไปให้เลสมันก็ไม่มีความหมาย ดูจากตารางการทำงานแล้วช่วงเวลานี้ คนที่ทำหน้าที่เฝ้าห้องแต่งตัวก็คือ เจ้าหมอนี่ มันลายเซ็นชินยะ <laughs> มันลายเซ็นชินยะ เอ๊ะ ก็ ลายเซ็นค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะชิซุกุจังอย่า โถ่เอ้ย มาถึงตรงนี้แล้วทำไมอ่านชื่อไม่ออก แต่ว่าลายเซ็นสกปรกแบบนี้รู้สึกอย่างกับเคยเห็นที่ไหนชินยะมันคือชินยะ คือลายเซ็นสกปรกแบบนี้ยอมรับว่าเป็นชื่อไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวจะหาทางอ่านไขให้ได้นะ ก็ต่อให้อ่านไม่ออกก็ถ้ารู้ว่าเป็นใครสักก็พอไม่ใช่เหรอหมายความว่ายังไงเนี่ย อ๋อ ลายเซ็นของนักแสดงต่อให้อ่านไม่ออกก็รู้ว่าเป็นคนคนนั้นสินะคะ สรุปก็คือถ้ารู้ว่าลายเซ็นนั่นเป็นของใครสักก็พอแล้วไง ลายเซ็นนี่ คดีที่จะทำให้รู้ว่าเป็นของใครก็คือ คดี ห้องน้ำ คดีเบาะใช่คดีเบาะ ใช่แล้ว นั่นมันในห้องชมรม ทุกคนจำตอนที่มาชมรมกันได้หรือเปล่าสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกน่ะ กินกล้วย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคนที่มาที่ชมรมน่ะก่อนอื่นจะต้องบันทึกลงไปในตารางก่อนตารางการเข้าร่วมน่ะนี่ไงลายเซ็นชินยะ สรุปก็คือบนไวท์บอร์ดของชมรมน่ะ มีลายเซ็นที่เหมือนกันอยู่ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะสรุปก็คือคนที่เป็นเจ้าของลายเซ็นคนนี้น่ะ ใช่ คนที่เข้าไปในห้องแต่งตัว แล้วฉีกชุดน่ะ คนร้ายก็คือชินยะ ที่เป็นยามยังไงล่ะ Amazing เอาดาคุงฉันต้องบอกนายใหม่แล้วล่ะ ตั้งแต่วันนี้จะขอเรียกนายว่ายอดนักสืบก็แล้วกันนะ <laughs> นี่มันก็เป็นเหมือนอย่างเคยกันเหรอเนี่ย จุดๆเป็นอะไรไปไหนก็รู้ เดี๋ยว ก็ขอโทษนะที่แบบกำลังแบบคึกคืนกันอยู่ตามที่พูดมาน่ะ แต่การที่ชินยะเป็นคนร้ายนี่มันแปลกไปหน่อยไม่ใช่เหรอเอ๊ะ ไม่ดูยังไงชินยะคุงก็เป็นคนทำ เอ๊ะ ชินยะน่ะชอบเลสขนาดสวมหน้ากากเลสเลยแท้ๆเขาจะไป ฉีกชุดอย่างนั้นเหรอ ก็นั่นสินะ คือที่จริงแล้วฉันเองก็ รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่นะคะ เอ๊ะ จะว่าไปแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆนะในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ต้องไปถามชินยะตรงๆ แต่ว่าเจ้าตัวชินยะไม่รู้ด้วยสิว่าไปอยู่ไหน เอ๊ะ ชินยะที่เป็นยาม ตั้งแต่โชว์จบลงก็ไม่มีใครเห็นเลย นี่ ก็ในเมื่อที่อยู่ของคุณชินยะ ไม่รู้ที่อยู่ของเขา ก็น่าจะแบบถามไปมากกว่านี้ยากไม่ใช่เหรอคะ อะไรกัน คือมาถึงตรงนี้แล้วจะปล่อยชินยะหนีไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดไม่มีใครรู้ที่อยู่ของชินยะแล้วก็มีแต่ต้องยอมแพ้ไม่ใช่เหรอ ที่อยู่ของชินยะคือไม่รู้จริงๆอย่างนั้นเหรอเอ๊ะ อันนี้ป่ะใช่นี้ อะไรเนี่ย ก็ดูแล้วยังไม่รู้หรือไง ก็เพราะว่าเป็นแบบนั้นน่ะชมรมของเราถึงได้ถูกบอกว่ามันเป็นพวกโง่ <laughs> โดยเฉพาะมีเจ้าโง่ที่ชื่ออโหดานะ คือเพราะผมเหรอ เพราะฉันหรอกเหรอ ไอ้ โถ่เอ้ยดูถูกกันได้ก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ ก็ถ้าเกิดไม่มีใครรู้ที่อยู่แล้วก็มีแต่ต้องยอมแพ้ ยา อ่ะใช่แล้วทำไมผมไม่ควรพลาด2ข้อที่แล้วไอ้บ้า อย่าลืมนะนี่น่ะคือ original ของชินยะ เจ้านี่น่ะใส่อยู่ในเคสของเคสแว่นของชินยะแล้วมันตกอยู่หน้าห้องน้ำเฮ้ยชินยะอยู่ในห้องน้ำอย่างนั้นเหรอใช่ ก็ต่อให้เป็นยามสักเท่าไหร่ ถึงเวลาที่ต้องเข้าห้องน้ำน่ะก็มีแต่ต้องออกมาจากที่นั่น เอ๊ะถึงจะสกปรกก็เถอะแต่ก็เข้าใจแล้วล่ะ ก็หน้าห้องแต่งตัว มีขวดน้ำที่เกือบหมดตกอยู่นี่ แต่ว่า ถ้าเกิดชินยะไปเข้าห้องน้ำก็เลยไม่ได้มารักษาความปลอดภัยก็น่าจะกลับมาในทันทีเลยไม่ใช่เหรอเอ๊ะ ก็ถึงจะยังไงมันก็กลับมาสายเกินไปไม่ใช่เหรอคะ นั่นสินะ นี่พวกนายอ่ะเป็นคนไม่สมเหตุสมผลกันอย่างนั้นเหรอเอ๊ะหมายความว่ายังไงอะคากิ เอ๊ะ แล้วบอกว่าใครไม่สมเหตุสมผลกันนี่เมื่อกี้ยังทำตัวยอมรับกันอยู่เลยแท้ๆอ๋อด่าเราไอ้บ้า ก็ถ้าเกิดการสันนิษฐานของคุณอาโฮดะถูกต้องแล้วล่ะก็ ถึงชินยะจะไปห้องน้ำ แต่ว่ามีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้กลับมาไม่ได้เอ๊ะถึงจะไปห้องน้ำแต่กลับมาไม่ได้เหตุผลนั้นก็คือ ห้องน้ำเต็ม เฝ้าห้องน้ำ จู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมา ห้องน้ำไม่น่าเต็มเพราะมีแต่เรา เฝ้าห้องน้ำจะเฝ้าไปทำไมห้องมีแต่เราปวดท้องอย่างกระทันหันใช่แล้ว สาเหตุที่ไปห้องน้ำ มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็อย่างเช่นปวดท้องขึ้นมา ก็ต้องเก็บตัวอยู่ที่ห้องน้ำใช่ไหมล่ะ คือท้องเสียกันสินะ งั้นเหรอถ้าเกิดมันปวดท้องเป็นอย่างหนักก็ต้องสู้ศึกเป็นเวลานานเลยงั้นสินะ ชินยะคุงนี่กินอะไรแปลกๆไปอย่างนั้นเหรออ๋อ ใช่พูดถึงของกินที่แปลกๆแล้ว ก็ที่สถานที่เกิดเหตุมีอย่างหนึ่งที่รู้สึกน่าสงสัย ใช่อันนี้ ใช่แล้ว นี่น่ะตกอยู่ที่หน้าห้องแต่งตัว เอ๊ะ นี่มันกินเข้าไปในปากแล้วรู้สึกสดชื่นฟลินสโก้รสปลาหมึกแห้งที่ทุกคนได้รับมาสินะเอ๊ะรสปลาหมึกแห้ง เป็นรสปลาหมึกแห้งแท้ๆแต่ข้างในกลับเป็นสีชมพู นี่มันยังไงกันเนี่ย เข้าใจแล้วเจ้าฟินสโก้นี่นะเป็นรสลูกท้อกันสินะ แต่ใช่เหรอเอ๊ะขอรสลูกท้อหน่อยไม่ได้เอ๊ะ เพราะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมไม่ได้ล่ะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าไอ้วาคาบะวางยาชินยะ นี่มันของที่ตกอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ ก็จะให้เอาเข้าไปในปากของเลดี้ไม่ได้กันสินะ ดีมากอาคากิกินเจ้ารสลูกท้อนั้นไปเลย อาม ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นรสลูกท้อเลยนะ ท้องมันอาละวาดไปหมดแล้ว เอ๊ะ ต่อให้กินไปสักเท่าไหร่ปากก็ยังเหม็นอยู่ <laughs> ดมกลิ่นรสชาติเลยเหรอนี่มันยาถ่ายกันเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ยไม่นึกเลย ชินยะน่ะกินยาถ่ายเข้าไป ก็เลยออกมาจากห้องน้ำไม่ได้ นี่มันช่างน่าสงสารอะไรอย่างนี้ ถ้าปวดท้องขนาดนั้น ชินยาก็ไม่สามารถก่อเหตุได้ ใครกันน่ะที่บอกว่าเป็นยอดนักสืบ นี่มันกลับมาตอนแรกแล้วไม่ใช่เหรอเธอเรียกเองเธอเรียกเองนี่ทุกคนคือ คุยไปก็ไร้ค่าไม่ใช่เหรอ จะใช่งั้นเหรอ เดี๋ยวคือว่าคาบาน้องใสอะ ยังมีปริศนาที่น่าสงสัยอันใหญ่แบบหลงเหลืออยู่เลยนะ ทำไมยาถ่ายถึงได้ใส่อยู่ในฟินสโก้ล่ะ นั่นสินะ ถึงฉันจะเคยคิดว่าชินยาที่เป็นยามเป็นคนร้ายก็เถอะ คนที่ทำให้คุณชินยาที่เป็นยามปวดท้องคนคนนั้นน่าสงสัยค่ะ นี่มันกล่าวได้ว่าคือการแอบใส่สิ่งแปลกปลอม ตามหาคนที่ใส่ยาถ่ายไว้ข้างในกัน ว่าคาบะแน่ๆไม่ใช่เหรอเนี่ยดูแบบโคตรน่าสงสัยเลยอะ ถ้าเกิดรู้ว่าเป็นใครคราวนี้นายก็จะเป็นยอดนักสืบแน่ๆเลยล่ะ คนที่แอบสลับเอายาถ่ายใส่เข้ามาในฟลิงโก้ บางทีเจ้านั่นก็คง เป็นบริษัทผลิตฟินโก้ คนที่มาดูโชว์ staff คนที่มาดูโชว์ คนที่มาดูโชว์ อยู่ในหมู่พวกเรา ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เจ้าฟินโก้นี่มีแต่พวกเราที่ได้รับมานะเป็นของที่แบบ limited นะ อ๋อจริงด้วย รู้สึกไม่ค่อยดีใจจนลืมไปเลยสินะ แต่ก็เป็นที่แน่นอนค่ะว่าในนี้จะต้องมีใครที่ใช้ยาถ่ายแน่ๆ แล้วก็ในนี้มีแค่คนเดียวเท่านั้น ที่รู้ตัวเรื่องยาถ่ายตั้งแต่แรกน่ะใช่วาคาบะ เฉลยมาเพราะแกปกป้องซากุระ วาคาบะ เธอน่ะ ไม่ให้ซากุระได้กินฟินโก้เข้าไปกันสินะ เพราะว่าเธอน่ะรู้ว่าข้างในมียาถ่ายยังไงล่ะ อึก นั่นสินะ เท่าที่ดูแล้ว ดูด้วยตาน่ะ มันไม่รู้ว่าเป็นยาถ่าย ก็ที่ป้องกันไม่ให้คุณซากุระกิน ก็เพราะว่ารู้ว่าเป็นยาถ่ายกันสินะคะ สรุปก็คือ คนที่ใส่ยาถ่าย เข้าไปจัดการยาม แล้วก็คนร้ายที่ฉีกเสื้อของฮีโร่น่ะ ก็คือวาคาบะ เธอนั่นแหละ <laughs> พอเงียบฟังแล้วก็พูดจาตามใจชอบเลยนะ ฉันจะบอกอะไรดีๆให้ ฉันน่ะ อยู่กับชิซุกุด้วยกันตลอดนะ เอ๊ะ อ๋อจริงด้วย อ๋อจริงด้วยค่ะ คือ ฉันอยู่กับคุณวาคาบะที่ลานกว้างตลอดเลยค่ะ ก็ไม่น่าจะมีจังหวะให้ใส่ยาถ่ายใส่คุณชินยะ ไม่ตอนที่เก็บให้นั่นไง เออ จริงเหรอชิซุกุจัง ก็ถ้ามีหลักฐานที่อยู่แล้วก็ การสันนิษฐานว่าวาคาบะเป็นคนร้ายก็คงยากนั่นสินะ อย่างที่เคยเราพูด วาคาบะ ถ้าเกิดวาคาบะอยู่กับชิซุกุจังแล้วก็ เดดลัน ถ้าผิดแยกย้ายทันที อ๋อทำตอนที่ชิซุกุอยู่ด้วย ใช่อันนี้แหละ วาคาบะเป็นคนร้าย นี่น่ะไม่เปลี่ยนแปลงแน่ๆวาคาบะน่ะ ตอนที่อยู่ด้วยกันกับชิซุกุจัง เขามีโอกาสในการมอบยาถ่ายให้กับคนเฝ้าประตู พูดอะไรบ้าๆนะจังหวะแบบนั้นมันจะไปมีได้ยังไง ไม่มีโอกาสอยู่ครั้งหนึ่ง ใช่แล้ว นั่นน่ะเป็นจังหวะที่รับไปเต็มๆโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นยาถ่ายยังไงล่ะ อ๋ออย่าบอกนะว่าตอนนั้นนะคะ วาคาบะน่ะ ตอนที่ชินยะทำฟิสโก้ตกลง เธอน่ะได้มอบฟิสโก้ไปให้เขาด้วยตัวเองกันสินะ ไซโย เซนิฮะ อะไร ยอมรับซะดีๆว่าคนที่วางยาถ่ายเนี่ยก็คือเธอ เงียบซะเป็นแค่อาโฮดะแท้ๆช่างเถอะ ก็ให้สัก70แต้มก็แล้วกันเอ๊ะเดี๋ยว ไอการสันนิษฐานของฉันน่ะมันได้100แต้มเต็มอย่ามาทำเป็นขี้แพ้ชวนตีไปหน่อยเลยนะ นายนี่เป็นโง่จริงเลยนะ ชินยะน่ะไม่ได้ทำฟิสโก้ตกมาตั้งแต่แรกเอ๊ะ นี่ก็ถ้าเกิดชินยะเป็น ยามน่ะ ก็ไม่น่าจะมีฟิสโก้นี่ สรุปแล้วหมายความว่ายังไงน่ะ ฉันน่ะก็แค่ทำฟิสโก้ของตัวเองตก แล้วก็ส่งให้ชินยะเท่านั้นเองเอ๊ะ ชินยะคิดว่าเป็นของตัวเองกันสินะถ้าอย่างนั้นก็ทำไมถึงรู้ว่าชินยะเป็นยามล่ะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ตั้งแต่ถูกชวนมาดูฮีโร่โชว์ ซากุระก็พูดแบบนี้มาตลอดเนี่ย แย่แล้วอยากเป็นอิกาเลสจัง ถ้าเกิดเป็นซากุระเราก็จะต้องเป็นได้แน่เลยล่ะ ด้วยปฏิบัติการนี้จะต้องเป็นได้แน่ๆอ๋อวางยาถ่ายยามก็เลย จะให้ซากุระไปสวมเสื้อ ระหว่างที่พวกนายกำลังดูโชว์ด้วยใบหน้าโง่ๆฉันน่ะ คิดถึงแต่เรื่องการวางยาถ่ายกับยาม แย่จังเลยนะ นี่ยาของที่นี่ไปอยู่ที่ไหนกันนะ ไร้สาระจริงๆชินยะอ่ะ เจอแล้ว <laughs> ระหว่างที่พวกนายน่ะมัวแต่สนใจว่าชินยาใส่หน้ากาก ฉันน่ะ มองไม่พลาดไปที่ปลอกแขนของชินยะ ฉันจ้องไว้ที่แค่ที่นั่นเท่านั้นแหละ แล้วก็ใช้การสลับยา โอ้ นี่มันเป็นอาชญากรรมที่มีฝีมืออะไรอย่างนี้ ทำถึงขั้นนั้นเพื่อที่จะเข้าห้องแต่งตัวอะไรอย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่แล้วแน่นอนว่านั่นน่ะเป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าไปในห้องแต่งตัว เอ๊ะ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชินยะเข้าห้องน้ำแล้วสินะ คุณว่าเขาบ้า คือมีเรื่องอยากจะปรึกษานะคะ ปรึกษา เอ๊ะทำไมหน้าแดงล่ะ คือมันเป็นปรึกษาเป็นความลับนะคะ แย่จังน่าจะยาวสินะ ขอโทษด้วยล่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่เอาใจใส่มากพอคือต้องมีน้ำสินะคะ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่มันแบบนี้ยาวแน่ๆเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> คือถึงก็ไปซื้อน้ำมาเลย เอ๊ะกันน้ำที่6นั้นเป็นของชิซุกุจังเหรอ จุด ทนไม่ได้หรอกนะ ต้องจังหวะนี้แหละ มืดปืดอะไร เอาอันไหนดีคะ คือขอโทษนะคะ คือพึ่งพาได้แต่คุณวัคบะนะคะอึกอึก ถ้าเกิดถูกบอกแบบนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้สิ วัคบะเป็นอะไรนะ มาพอดีเลยสกุระ ไปที่ห้องแต่งตัวซะ เอ๊ะ ถ้าเป็นตอนนี้ล่ะก็ เธอจะเป็นเลสได้อะจริงเหรอ วาคาบะทำไปเพื่อให้ซากุระไปที่ห้องแต่งตัวอย่างนั้นเหรอ หมายความว่า คนร้ายคือซากุระไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ คุณซากุระ ฉัน ให้เพราะว่าฉันให้ซากุระไปที่นั่น เอ๊ะ ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่คนร้ายนะ จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะ คนที่ไปสถานที่เกิดเหตุคือซากุระ แถมยังมีพลังมหาศาลนั่นอีก ใช่ซากุระก่อนหน้านี้ที่แบบดึงล็อกแบบโคตรดุ ถึงซากุระจะบอกว่าไม่ใช่ แต่ว่านี่มัน โกหกไม่ใช่คนร้าย เพราะว่าซากุระมีคำให้การก่อนหน้านี้ ไม่ซากุระไม่ใช่คนร้ายโอฮุดะ เอ๊ะ เชื่อง่ายๆแบบนี้ นายนี่มันโง่เหลือเกินนั่นเนี่ย ซากุระมันมีเหตุผลอยู่นะที่ซากุระไม่ใช่คนร้ายน่ะ เพราะว่าไปที่ยาคุยะมาแล้วใช่ยาคุยะ ยาคุยะคืออะไรยังไม่รู้เลยแต่ว่าไปมาแล้วยาคุยะมันเป็นคำเดียวกับห้องแต่งตัวหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ เอ้า ก็ซากุระไปที่ห้องแต่งตัวมาไม่ใช่เหรอ ไม่ไอ้ที่ซากุระไปน่ะเป็นยาคุยะที่แปลว่าร้านย่าง เป็นร้านที่ย่างปลาหมึก <laughs> จริงๆมันควรจะอ่านว่ากาคุยะนะคือเขาไอ้นี่ป่ะคือเขาสับสนซากุระสับสนเหรอ ก็เลยพูดคำว่ายาคุยะไป ทำไมอ่ะไหนลองดูสิ What ซากุระน่ะมาถามวิธีไป กาคุยะก็คือห้องแต่งตัวกับฉัน แต่ฉันน่ะเข้าใจว่ายาคุยะที่ว่านั่นน่ะหมายถึงร้านย่างปลาหมึก ฉันก็เลยบอกสถานที่ที่แผงลอยอยู่ให้ เพราะอย่างนั้นซากุระน่ะไม่ได้ไปที่ห้องแต่งตัว อะไรกัน นี่ฉัน นี่หมายความว่า ใช่ คนร้ายที่ฉีกชุดน่ะ ไม่ใช่ซากุระ อะไรกันเนี่ย ฉันลงมือเพื่อที่จะให้ซากุระไปที่ห้องแต่งตัว ฉันนึกว่าซากุระเป็นคนทำให้ชุดสูทขาดซะอีก วาคาบะไม่ผิดหรอกนะ ฉันนี่มันน่าสมเพชจริงๆนึกว่าทำให้ซากุระต้องแบบได้ทำเรื่องสกปรกลงไปซะแล้ว ก็ถ้าเป็นไปได้ก่อนก็อยากจะรู้ตัวก่อนที่ชินยะจะ <laughs> ต้องเสียสละไปนะ <laughs> มึงเล่นวางยาเลยครับคนดู หลังจากนี้วาคาบะเองก็มาร่วมมือด้วยล่ะ ก็ได้ ในเมื่อการกระทำทุกอย่างของฉันน่ะมันจบลงอย่างไร้ค่าแล้วน่ะ ก็การเสียสละของชินยะเองก็ไร้ค่าด้วยนะ <laughs> เฮ้ถ้าเกิดไม่ใช่ซากุระแล้วก็แล้วใครงั้นล่ะ ก็ มีเบาะแสอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะคะ เบาะแสอย่างอื่นจะว่าไปแล้วไอ้นั่นมีจุดที่แปลกอยู่สินะใช่อันนี้ป่ะที่มันมีอะไรอ่ะเหมือนอะไรเหนียวๆใช่ไหม ใช่ ก็ถ้าเกิดพูดถึงหลักฐานอื่นแล้วก็มีเจ้านี่น่ะนะ แล้วมีอะไรที่มันแปลกงั้นเหรอ คือก็ดูผ่านๆแล้วมันก็ปกตินะ แต่ว่าเจ้านี่น่ะมีจุดที่แปลกอยู่ จุดที่ฉีกสีของชุดจุดที่ฉีก ก็ตรงจุดที่ฉีกอ่ะมันแบบมันเหนียวๆอ่ะ นี่มัน น้ำลาย What the fuck เย้ บนหัวซากุระ ฟุดฟิดฟุดฟิด ได้กลิ่นของโอนิกิริ โอนิกิริงั้นเหรอคะ งั้นเหรอ นี่มันโอนิกิริแห้ง เอ๊ะ ที่มันติดอยู่กับส่วนของชุดนี่มัน ใช่บางทีคนร้ายคง อันแรกอันเอาชุดมาเป็นเหมือนเดิมอันที่3แกล้งอันที่2ทำโอนิกิริหกมาในชุดอ๋อพยายามทำชุดกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมด้วยการเอาโอนิกิริที่มันเหนียวๆมาแปะเหรอ ใช่ป่ะใช่ คนร้ายน่ะ สูตรมันขาดก็เลยใช้โอนิกิริพยายามเอามาแปะเข้าด้วยกัน เจอนี่มันความคิดอะไรของเขาเนี่ย คนร้ายจะต้องลนลานมากแน่ๆเลย หมายความว่าคนร้ายเป็นคนที่มีข้าวปั้นอยู่กันสินะคะ แต่ว่า ร้านที่ขายข้าวปั้นมันไม่น่าจะมีนะ ใช่สิ่งที่ขายอยู่ก็มีแค่ ปลาหมึกเท่านั้นใช่มีแต่ปลาหมึก แล้วนี่มันยังไงกันเนี่ย นี่มันคำพูดของท่านนี้ต่างหากไอ้ข้าวปั้นกับปลาหมึกย่างอะมันต่างกันมากเลยไม่ใช่เหรอ อึก ก็ คงต้องยอมแพ้แล้วสินะ จุดๆทำไมนายถึงปิดหน้าตัวเองล่ะ ฉันน่ะเป็นลูกผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษนะคือฉันพยายามทำตัวไม่ให้เกะกะการประชุมนี้อยู่น่ะ แหม ช่างมันแล้วกัน ของกินก็มีแต่ปลาหมึกย่างด้วยสิ ก็อยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มสินะคะ ก็อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับปลาหมึกย่างอยู่หรอกแต่ว่า ไม่ขอกินด้วยตัวเองเด็ดขาด เอ๊ะ ใช่ ฉันกินไปแล้ว เอ๊ะ ฉันน่ะ กินปลาหมึกย่าง special เข้าไปแล้วคำให้การของอาคากิ ถ้าจำไม่ผิด มีแค่คนเดียวที่กินปลาหมึกย่างเข้าไปสินะ คือของแบบนั้นฉันจำไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นก็นึกให้ออกตรงนี้ กินปลาหมึกย่างของฉันซะ ฉันอิ่มท้องแล้ว เอาเร็วๆเร็วๆเข้าถึงหน้า งำเอ๊ะซากุระเอ๊ะ งำงำเอ๊ะ มีอะไรเหนียวเหนียว ฮะ อ่ะดูสิดูสิคะข้างในมีข้าวใส่อยู่ อ่ะงั้นเหรอถึงปลาหมึกจะเป็นปลาหมึก แต่ว่าเป็นข้าวปลาหมึก <laughs> หมายความว่าไอ้ของที่มันเหนียวๆนั่น ใช่แล้ว ตอนนี้ทุกอย่างน่ะเชื่อมโยงกันแล้ว คนร้ายของคดีนี้ก็คือ แกสารภาพมาว่ากินไปกันสินะ ไม่ใช่วาคาบะไม่ใช่ซากุระ คนร้ายที่ทำให้สูตรขาดน่ะคือฮากิแกนั่นแหละ อะ ดันนะ แกอีกแล้วเหรอฮากิฉันนี่ว่าจะเปลี่ยนคน ฉันน่ะ คิดว่าตัวเองเป็น lucky boy โอ้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย เอาล่ะนึกออกแล้ว ถ้าตอนนี้แอบเข้าไปก็จะได้เจอกับเลสไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ไม่มีใครเลยอยู่เลยนะ นี่มันสูตรของเลสไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะ คึกคักแล้วก็ได้ไปสวมสูทของเลสเข้า และตรงนั้นก็ได้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นนะ ปึ๊บ ตัวเล็กกว่าที่คิดนะอ๋อเลสตัวเล็กที่พ่อคาบะเคยพูดว่าเลสตัวเล็กแล้วอาคากิมตัวสูงอ่ะ ตอนที่รู้ตัว มันก็สายไปแล้ว เราก็เลยเอาข้าวที่อยู่ในปลาหมึกย่างมา ก็ฉันพยายามคิดอย่างเต็มที่เพื่อที่จะซ่อนน่ะ เพราะอย่างนั้น ก็เลยโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่นแกนี่มันเลวจริงๆสุภาพบุรุษอะไรไว้จะละเลว นายน่ะเป็น unlucky boy อะไร โนคูนะ ทุกคนคะคือคุณสตาฟกลับมาแล้วนะคะ เอ้าอาคากิ ก็รู้แล้วนะ หลังจากนั้นอาคากิก็ไปขอโทษพวก staff ด้วยตัวเอง ก็ ถูก staff ตักเตือนมาเบาๆแต่สุดท้าย อ๋อการแสดงครั้งที่สองก็ยกเลิกนั่นแหละเนี่ย ก็ดีกว่าหน่วยอะไรนะขบวนการทะเลลึกโรคจิต <laughs> ดีกว่ามีแบบนั้นเกิดขึ้นมานะ แล้วในบทที่สองนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกันนะคะ ก็ ไม่ว่าจะมีอะไรผลลัพธ์มันก็รู้กันอยู่แล้วนะ ใช่เลสน่ะไม่แพ้หรอก จะว่าไปแล้วลืมอะไรไปหรือเปล่านะเอ๊ะ ก็ถ้าเกิดลืมไปแล้วก็ไม่น่าจะใช่เรื่องสำคัญอะไรชินยา <laughs> จะว่าไปแล้วช้าจริงด้วยสินะ ต่อให้กินยาถ่ายเข้าไปแต่มัน รู้สึกว่าน่าจะช้าเกินไปนะ ฉันไปลองทักหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง งั้นพวกเราขอกลับก่อนนะ เอ้า นายเองก็มาด้วย เอาให้อาคากิมาด้วยเหรอจากนั้นผมกับอาคากิก็ไปดูที่ห้องน้ำชาย ก๊อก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  ชินยะเป็นไรหรือเปล่าจุดๆชินยะคุงกำลังสู้ลำบากเลยงั้นเหรอเฮ้ยชินยะ ตึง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 จุดจุด แปลกแฮะ ก็ถ้าเป็นจังหวะนี้น่าจะ ตะโกนออกมาว่าหุบปากไม่ใช่เหรอ แปลกๆแล้วนะแบบรู้สึกไม่ค่อยสงบสุขเลยน่ะ อาคากิ เอา ลอง1 2พร้อมกันแล้วพังประตูช่วยหน่อย อ่ะเข้าใจแล้ว1 2ตึง อย่ามาตัดจบตรงนี้ได้ไหม